ง หลอก FC ที่เขาจะช่วยเหลือ และไม่ว่าเขาจะไปเล่าให้น้องโมฟัง หรือถามเพื่ออยากรู้ อันนี้ป้าหยาดน้อมรับผิด เพราะว่า FC เขาอยากรู้ว่าสิ่งที่ให้มาทุกเดือนทุกเดือนเนี่ย ค่าเช่า ค่ากิน ค่าอยู่ <coughs> มันจริงไหม มันไม่จริงทั้งหมดไงคะน้องโมขา ถูกไหมคะ พี่หยาดต้องขอโทษด้วย ที่บางครั้งการพูดความจริงทำให้ FC หลายๆ คนได้รู้ความจริงและช่วยเหลือ เพราะเขาคิดว่าพี่หยาดนี่อุดมสมบูรณ์เหลือเฟือไง ก็เลยไม่ช่วยเพราะเขาหมั่นไส้ไง ว่าพี่หยาดมีน้องสาวสวยใจดีรวย ให้กินให้อยู่อิ่มหนำสำราญ เหมือนอีส้วมแตกพูด แต่ความจริงมันไม่ใช่ใช่ไหมคะน้องโมขา พี่หยาดขอโทษด้วยนะ ที่พี่หยาดไม่สามารถโกหกไปจนจบ เพราะว่ามันหิว ท้องมันหิว หนี้สินมันรุงรัง ที่พักก็ไม่มี ถ้าไม่แน่ใจเดี๋ยวจะให้พี่ตองมายืนยันไลฟ์สดนะคะ เพื่อความโปร่งใส เพื่อความถูกต้อง เดี๋ยวจะหาว่าพี่หยาดเนรคุณอีก ใช่ไหมคะน้องโมขา เนาะ อันนี้น้องโมต้องรับผิดชอบด้วยนะคะ สิ่งที่อีส้วมแตกมันออกมาพูด เพราะว่าน้องโมอยู่เบื้องหลัง ขอบคุณค่ะที่จะยกเลิกช่วยเหลือพี่ และหนี้สินล่ะคะ หนี้สินนี่ยกให้เหมือนอีส้วมบอกไหมคะ จะได้กราบขอบคุณงามๆ นะคะ ก็ขอโทษด้วยที่บางสิ่งบางอย่างพูดกับ FC บางคนที่เขาช่วยเหลือ เขาถามไง เขาก็อยากรู้เหมือนกันว่าที่จะดูแลอย่างดีที่สุด มันเป็นไปตามคำพูดไหม เพราะพี่หยาดต้องกิน พี่หยาดต้องจ่ายค่าเช่า พี่หยาดต้องจ่ายค่ารถ พี่หยาดต้องจ่ายค่าโทรศัพท์ แต่ความจริงมันไม่ได้จ่าย และนอนสมเจ้าหนี้มาทวง คนที่รับผิดชอบคือพี่หยาด ถูกไหมคะ คนที่ต้องบากหน้าไปยืมสำรองมาก่อนคือพี่หยาด ได้โปรดเห็นใจอีขอทานคนนี้ด้วยนะคะ ที่มันต้องรับบทเป็นคุณหนูสบายไฮโซ ถูกเลี้ยงดูอย่างดี แต่จริงๆ มันไม่ใช่นะคะ ขอโทษด้วย ถ้าทำผิดไป ถ้าทำให้น้องโมต้องเสียชื่อหรืออาย แต่พี่ก็ทนอายและทนลำบากไม่ไหวแล้ว ก็เพียงแค่พูดความจริงให้กับ FC คนนั้นฟังนะคะ ซึ่งจะเรียกว่าการนินทาหรือไม่ต้องไปถามกันเองนะคะ เพราะสิ่งที่น้องโมสั่งมาให้โกหกเขาอะ ความมันแตกจริงๆ เพราะว่าไม่มีค่ะ เงินในบัญชีโอนมาเป็นแสนๆ มันไม่มีนะคะ พี่ต้องขอโทษน้องโมด้วยเนาะ ที่ทำให้น้องโมโกรธ <coughs> จนถึงให้อีส้วม <coughs> ขึ้นมาด่าประจาน แต่ขอความจริงมั่งนะคะ อย่างเมื่อเช้าเนี้ยพอพูดความจริงไป ก็ขอบคุณ คุณพรฟ้า คุณน้องกุ้ง คุณมด ที่เคยเป็น FC ใจดี แต่ต้องถอยออกไป เพราะน้องโมก็บอกว่าดูแลพี่อย่างดี แต่จริงๆ พี่อดอยากไง มัน